การในตัวเมืองหาดใหญ่วันนี้นะครับเข้าสู่ภาวะวิกฤตตั้งแต่เมื่อเมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ได้มีการประชุมกันนะครับแล้วก็ได้ผลสรุปว่าเราต้องมีการอพยพนะครับคนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ตรงบริเวณชั้นในนะครับออกทั้งหมดนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยอาจจะสูงกว่าปีห้าสามเพราะฉะนั้นการอพยพเนี่ยเราจะบริหารจัดการให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนได้ดีกว่าที่พี่น้องประชาชนจะอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่า ถ้าน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รถเข้าไม่ได้เรือเข้าไม่ได้เนี่ยแล้วก็ไฟก็ตัดเนี่ยมันก็จะลำบากกับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นนะผมก็ ขอเรียนว่าในการอพยพนะครับในในพื้นที่ชั้นในเนี่ยต้องออกทั้งหมดนะครับจังหวัดเนี่ยเราได้ระดมนะครับโดยเฉพาะหน่วยทหารได้ระดม รถเรือนะครับแล้วก็มูลนิธิก็ได้ระดมเรือเจ็ตสกีเข้าไปช่วยตั้งแต่เมื่อเช้ามาแล้วตั้งไม่ว่ามูลนิธิร่วมกตัญญูคุณกันจอมพลังนะครับเข้ามาช่วยแล้วก็เขาจะช่วยไปตลอดทั้งคืนนะครับที่จะให้พี่น้องประชาชนออกโดยเฉพาะเขตที่หนักๆไม่ว่าจะเป็นเขตสี่เขตแปดนะครับหรือบริเวณรอยต่อเทศบาลนครหาดใหญ่กับเทศบาลใกล้เคียงซึ่งน้ำก็ท่วมสูงพอๆกับที่ในตัวเมืองหาดใหญ่นะครับก็ต้องขอเรียนพี่น้องประชาชนให้คอยติดตามข่าวสารของทางราชการนะครับในการที่จะ เตรียมตัวหรือว่าต้องอพยพนะครับเพราะว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยสำคัญที่สุดท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็สั่งการไว้แล้วว่าต้องให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกับพี่น้องประชาชนแล้วก็การบริการอาหารอย่างเพียงพอซึ่งบางบางครั้งอาจจะการช่วยเหลือไปช้านะครับแต่ก็ยังไงเสียเราก็ไม่ทิ้งประชาชนเพราะท่านนายกท่านท่านกำชับไว้ครับ ก็ในส่วนการย้ายศูนย์มาเนี่ยเนื่องจากว่าการบริหารจัดการที่มทบสี่สิบสองซึ่งท่านแม่ทัพท่านได้มีการประชุมในส่วนของทหารแล้วนะครับว่าตรงนี้เราจะรวมอุปกรณ์ทั้งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะเรือเครื่องสูบน้ำนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีที่กว้างขวางที่จะรวมแล้วก็จัดสรรทรัพยากรลงไปในพื้นที่ได้สะดวกกว่านะครับกลับไปอยู่ที่เทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งท่านนายกเทศมนตรีท่านดูแลตรงนั้นเนี่ยมองว่าน้ำคงท่วมแล้วก็การบริหารจัดการคงทำไม่ได้นะครับก็ต้องเปลี่ยนศูนย์มาที่นี่แล้วก็ความร่วมมือเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีนะครับโดยเฉพาะ หน่วยทหารนะครับก็ได้ลงไปรับส่งพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับตอนนี้
และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ก็ออกข้อความแจ้งเตือนด่วนผ่าน cell broadcast เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การแจ้งเตือนเนี่ยระบุว่าระดับน้ำในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในเวลานี้ สาเหตุหลักมาจากปริมาณน้ำจากคลองอู่ตะเภาที่ไหลลงมาสมทบ รวมถึงมีกลุ่มฝนตกมาเพิ่มเติมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่การคาดการณ์ระดับน้ำสูงสุดจะต้องเฝ้าระวัง ปภ.คาดการณ์ว่าระดับน้ำในพื้นที่น้ำท่วมจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เมตร ถึง หนึ่งจุดสี่ห้า เมตร โดยระดับน้ำสูงสุดคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้คือวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เวลาประมาณ หกนาฬิกา